อ่า เป็นแบบร้องเพลงใช่ไหมครับ เป็นร้องเพลงถวายครูนะครับ ซึ่งเดี๋ยวตอนตอนตอนค่ำเราก็จะมีลิเกคอนเสิร์ตนะครับ แต่เราเรารู้สึกว่าการที่เราได้จัดงานให้ครูขึ้นมาเดี๋ยวหันหน้าไปทางนี้ดีกว่าเราร้องให้ครู นะครับ ก็คือร้องให้ครูบาอาจารย์ ซึ่งแขนงอีสาน ใต้ภาคกลางเหนือ เราล้วนมีครูบาอาจารย์แตกต่างกัน แต่ยึดเหนี่ยวคือก็คือพ่อแก่ศิลปะวัฒนธรรม เดี๋ยวก็ขอร้องเพลงถวายครูนะครับ เป็นเพลง ได้เลยครับ ร้องไปเลยครับ เสียงไม่มีเป็นไรเช้าๆนะครับ พระ โอเค มา สดๆไปกับปีพาทเลยนะครับ คีย์ปกติเลยจ้ะ
ที่ไหนที่ที่ปกติ
ได้จ้ะ เพลงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเพลงคู่ ที่ร้องให้กับครูบาอาจารย์นะครับ เรราวตะใช่ไหมจ๊ะ ใช่เนาะโอเคครับ สดๆไปกับพิพาทเลย อ้ายฮักเจ้าอีหลี ลีลาวดีน้องฮักอ้ายบ่
กะฮักคือกันละน้อง คันน้องบ่ฮัก คงบ่กล้าเว้า
เจ้าคนชั้นสูงเปรียบดังนกยูงเอ้ยมันนกเจ้า
เศร้าสาเรวตะ อย่าเอาแบ่งชนแบ่งเผ่าเฮาคนคือกัน
ขันว่าเอาจังสัน ก็ให้ยืนยันได้บ่น้องนาง
ให้ลีลาวดีเฮ็ดหยังเว้ามาอยากฟังสิเฮ็ดให้ผ่าน
หอมแก้มอายได้บ่
เฮ้ยกะอายคนนอกให้สิกล้าปานนั้น
เห็นบ่ละเจ้าบ่หากันแค่อายให้หอมยังบ่เฮ็ดให้
น้องสิหอมก็ได้ แต่อายห้ามหอมผู้อื่น เดี๋ยวแม่น้องตื่นสิเป็นเรื่องใหญ่
อายคนตำต้อยได้หากับเจ้าบ่อยากความตาย
แม่นเพิ่นปากหวานเป็นไห้น้องกะหักลายยอมตายน้ำพี่
อายฮักเจ้าอีหลีลีลาวดี สันเว้าจากใจ
อย่างนะ ว่าชัดเว้าไหม เรวัดหักไผ เว้าไม่เดียวนี้
ตั้งใจฟังเด้อ อายมางานไหว้ครูปีนี้ชอบใจ
จะต่อยังไงเนี่ย โจทย์ยากมาก
อ่ะก็มีมีมีครูอาจารย์ด้วยนะอ่ะตั้งใจฟังเด้อ อายฮักผู้สาวชื่อแพรวพราวคนดี
ยับเข้ามามีแนวบอกพี่ผู้บ่าวแพรวพราวแสงทองชื่อซันวงศธร
คนชอบก็ชอบคนไม่ชอบก็อุ้ยมาร้องครูบาอาจารย์อะไร โอเคครับสาธุครับก็ขอให้ครูบาอาจารย์ได้รับรู้นะครับผิดพลาดของท่านไปครับ ผมผมต้องเต้นมาใช่ไหมครับ โอ้
ได้ครับได้ครับเชิญครับเชิญครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ครับ ครับเชิญครับเชิญครับมอบรางวัลครับ ตกใจนึกว่าเบนซ์จะเออ ไอ้นี่รักษาผลประโยชน์ เดี๋ยวสังเกตดูให้ดีนะว่าเต้นม้ามันจะออกเป็นจังหวะอะไรนะครับ กล้วยออกเป็นจังหวะหมอลำในปีนี้ รู้สึกเกือบสองเดือนไม่ได้เต้นม้าเล่นลิเกเลย เดี๋ยวพิพาทเดี๋ยวเดี๋ยวพอตีออกตะลุงเสร็จออกหมอลำด้วยนะ จะดูมันเต้นยังไง ตอนนี้ม้ากำลังเต้นสังเกตข้อข้อเท้าม้าให้ดี ข้อเริ่มไม่ดีแล้ว ดูตรงข้อเท้าเลขอะไรดูเอาเดี๋ยวถ้าเต้นไม่ดีให้เดี๋ยวเดชาธรมาเต้น ขอบคุณพี่เฉลิมพลนะครับ ซึ่งประสานงานมาจากจังหวัดโคราชนะครับติดต่องานวันที่เจ็ดพฤษภานะครับ พี่เฉลิมพลอ้าวมันทำได้ซะด้วยนะอ้าวแม่นี่นะ ท่านพ่อจะบอกให้ถ้าครบสูตรสักนิดนะเมื่อกี้ทิ้งหมาทิ้งทวนแล้วฟ้อนนะจบเลยนะ <laughs> ไม่เป็นไร เอารับรางวัลก่อนครับรับรางวัลจากป้าจุกนะครับรับรางวัลจากป้าจุกครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้ทุกคนก็ <laughs> ตอนนี้ทุกคนก็ได้ถวายครูเรียบร้อยขอมอบหน้าที่กับอาจารย์เลยครับ
ครับช่วงนี้เดี๋ยวเราทำการลาคืนเครื่องสักการะที่เราได้นอบน้อมถวายกันไปเมื่อสักครู่นี้นะครับและหลังจากที่เราทำการลาคืนเครื่องสักการะเดี๋ยวเราจะได้นะให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เมตตาทำการครอบเศียรนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคล
เดี๋ยวผมลืมไป ก็พอดีน้องซันนะครับ
ครับ
พร้อมด้วยทีมงานของคุณแพรวพราวแล้วก็ เอฟ ซี ของน้องซันทุกคนนะครับ มีวัตถุประสงค์ที่จะมอบ ให้กับ มอบทุนให้กับโรงเรียนอนุบาลสันนะครับอนุบาลสันซึ่งเป็นโรงเรียน ของน้องซันตั้งแต่สมัยตอนที่เรียนประถมชั้นประถมนะครับ ตั้งแต่ป สาม นะครับ เกือบไม่จบอ่ะเกือบไม่จบ นะครับ ต้องให้คนอื่นดูแลถึงเป็นข่าวไงเรียนก็ให้คนอื่นดูแลดูแลตลอดนะครับ ไหนๆก็เราก็อธิบายไหนๆก็พูดเลยนะไม่ได้ประจานหรอก ก็ให้คนอื่นเขาดูแลสมัยเด็กๆต้องมีเด็กถือกระเป๋าตามตูด ผมก็ต้องจอดรถคันหนึ่งไปนั่งดูลูกหน้าโรงเรียน นะครับไปนั่งดู ไปนั่งอยู่ในโรงเรียนบ่ายสองพอเห็นเพื่อนถือกระเป๋าให้ผมชี้เงี้ย ครับเขาต้องมีเบสตั้งแต่เด็กแล้วมีเบสจนติดพ่อติดพ่อไม่ใช่เหรอ ขอเชิญท่านรองท่านรอง ไม่เป็นไรเขาเขาจะได้ไปแฝงไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตท่านรองนะครับ
ครับก็สวัสดีนะครับน้องซันนะครับแล้วก็ ทีมงานด้วยนะครับแล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับรวมถึงเอ่อเอ่อหลวงพ่อนะครับ เอ่อ ผมนะครับรองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลสรรบุรีนะครับก็เพิ่งมาบรรจุใหม่อยู่ได้ประมาณหนึ่งปีแล้วครับก็ก็ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็รู้สึก เอ่อดีมากเลยครับ ที่ที่ได้มีโอกาสวันนี้ครับได้มาร่วมพิธีนี้เป็นครั้งแรกที่ได้มานะครับก็มากับคุณครูดำเนินนะครับก็เป็นคุณครูน้องซันมานะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ที่ที่เอ่อ คิดถึงน้องๆนะครับก็ได้มอบทุนนะครับให้กับน้องๆในวันเด็กหรือว่าเอ่อก็จัดกิจกรรมทั่วไปของเรานะครับก็ต้องขอขอบคุณทั้งน้องซันทีมงานแล้วก็ครอบครัวมากๆครับก็ขอให้น้องซันเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับเอ่อมีแฟนคลับแฟนเพลงเยอะแยะมากมายเลยครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
อันนี้อันนี้ก็เป็นของนางเอกด้วยนะครับอ่ะผมไม่รู้ว่ามัน อ่าเป็นร่วมร่วมกันทำบุญนะครับร่วมทำบุญให้กับ ถือว่าเป็นวันเด็กให้กับน้องๆด้วยนะครับก็ก็นี่ครับมอบมอบเลย ขอบคุณครับถือว่าวันนี้เราได้ทำบุญหลายอย่างเลยนะผมว่าร่วมบุญเลยนะครับ ก็บุญนี้ให้กับทุกๆคนเลยนะครับทั้ง ทุกคนทางไลฟ์สดแล้วก็ที่มาหน้างานด้วยซึ่ง ผมมองว่าการที่ไลฟ์สดไปครั้งนี้หลายๆคนนะครับก็อาจจะไม่เคยเห็นหรือว่าเคยเห็นแล้วนะครับไม่ว่าจะชอบหรือไม่ชอบแต่อย่างน้อยผมขอให้บุญเนี้ย ทุกคนได้รับหมดเลยนะครับจะมองในมุมชอบหรือไม่ชอบดีไม่ดีแต่อย่างน้อยผมเอาบุญนี้ให้กับทุกๆคนเลยสำหรับงานวันนี้นะครับ ช่วงนี้น่าจะเป็น ครอบครัวไหมครับพี่หมอบาสเลยหมอบาสเลย
ครับช่วงนี้นะครับขอ นะอนุญาตนะเทวดาทุกๆพระองค์ทำการ ลาคืนเครื่องสักการะก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะได้ ทำการครอบเศียร นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลในพิธีกรรมในวันนี้นะครับสาธุเสสังมังครังยาจามะ